ผมว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานเนี่ยโอ้โหมันแทบจะกลายเป็นเหตุการณ์ที่เหมือนโลกเรากำลังหยุดหมุนไปเลยนะครับ เพราะว่าแอปพลิเคชันในมือถือของเราหลายตัวนะครับมันเปิดไม่ขึ้น เว็บไซต์ที่ต้องใช้ทำงานเข้าไม่ได้ หรือแม้กระทั่งระบบหลังบ้านของบริษัทที่หลายคนทำงานอยู่ อยู่ดีๆมันก็กลายเป็นอัมพาตไปเฉยๆเลยนะครับ เหตุการณ์นี้เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อยักษ์ใหญ่แห่งวงการคลาวด์อย่าง Amazon Web Services หรือ AWS นะครับ เกิดเหตุระบบล่มครั้งใหญ่ส่งผลกระทบเป็นวงกว้างไปทั่วโลก เหตุการณ์นี้เนี่ยมันทำให้หลายคนเริ่มตระหนักแล้วนะครับว่าเทคโนโลยีที่เราฝากชีวิตและธุรกิจไว้เนี่ยมันไม่สามารถทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบตลอดเวลานะครับ และมันก็เกิดคำถามสำคัญขึ้นมานะครับว่าในยุคที่ทุกอย่างเชื่อมต่อกันด้วยอินเทอร์เน็ตเราเนี่ยเชื่อใจระบบคลาวด์เหล่านี้มากเกินไปหรือไม่นะครับ วันนี้จะมาชวนคุยเจาะลึกเรื่องนี้กันนะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Daily. Explore the world beyond tomorrow.
สวัสดีครับ ผมดลธราดลจากดล Blog นะครับ และนี่คือรายการ Geek Daily นะครับ รายการที่จะมาอัปเดตข่าวสารวงการธุรกิจเทคโนโลยีที่มีความน่าสนใจนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงข่าวใหญ่มากๆนะครับในวงการเทคโนโลยีเมื่อวานนะครับวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ โอ้โห ระบบหลายๆอย่างนะครับล่มลงไป แม้กระทั่งบางบริษัทนะครับที่พึ่งพาคลาวด์ของ AWS หรือของ Amazon เนี่ยก็ไม่สามารถเข้าไปทำงานได้นะครับมันเป็นเรื่องใหญ่มากๆนะครับในวงการเทคโนโลยีรวมถึงธุรกิจหลายอย่างที่ฝากชีวิตไว้กับบริการคลาวด์ ซึ่งก่อนที่จะมาพูดคุยเจาะลึกประเด็นนี้กันนะครับ เราก็ต้องเข้าใจกันก่อนนะครับว่าคลาวด์ที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยมันคือเครือข่ายของ Data Center ขนาดยักษ์ที่ตั้งอยู่ทั่วทุกมุมโลกนะครับ บริษัทอย่าง Amazon Microsoft หรือ Google พวกเขาได้ลงทุนสร้างอาณาจักรคอมพิวเตอร์เหล่านี้ขึ้นมา และเปิดให้บริษัทต่างๆ ทั่วโลกเข้ามาเช่าใช้บริการให้ลองจินตนาการแบบง่ายๆนะครับ สมัยก่อนถ้าบริษัทหนึ่งอยากจะสร้างเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันขึ้นมา พวกเขาก็ต้องซื้อเซิร์ฟเวอร์เอง ต้องหาที่ตั้ง ต้องจ้างคนมาดูแลระบบไฟฟ้า ระบบทำความเย็น และการ maintenance ต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายที่มหาศาลและซับซ้อนเป็นอย่างมาก แต่ระบบคลาวด์นี่เองนะครับที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง แทนที่เราอาจจะเหมือนกับว่าต้องสร้างบ้านเองนะครับ เราแค่ไปเช่าคอนโดหรูที่มีทุกอย่างพร้อมสรรพ อยากได้ห้องใหญ่ขึ้นก็แค่จ่ายเพิ่ม อยากได้ห้องเล็กลงก็แค่ลดขนาดซึ่งนี่คือความยืดหยุ่นที่ระบบคลาวด์เหล่านี้มอบให้นะครับ และนั่นทำให้ธุรกิจนับล้านทั่วโลกตั้งแต่สตาร์ทอัพเล็กๆ ไปจนถึงธนาคารและโรงพยาบาล ต่างก็ย้ายบ้านของตัวเองไปอยู่บนคลาวด์กันทั้งหมดนะครับ และที่สำคัญพี่ใหญ่ในวงการนี้ก็คือ AWS ของ Amazon ที่ครองส่วนแบ่งการตลาดมากที่สุดในโลก พวกเขามีชื่อเสียงในเรื่องของความเสถียรนะครับ มีการรับประกันความพร้อมใช้งานของระบบหรือที่เรียกว่า Uptime สูงถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหมายความว่าในหนึ่งปีระบบของพวกเขาเนี่ยอาจจะล่มได้แค่ไม่กี่นาทีเท่านั้น ซึ่งด้วย service guarantee แบบนี้นะครับ ทุกคนก็ต่างเชื่อมั่นและไว้วางใจนะครับ จนกระทั่งวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่มาถึงนะครับ เป็นวันที่ AWS ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับว่ามันไม่มีอะไรที่แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ระบบที่เคยคิดว่าแข็งแกร่งที่สุดมันก็ล่มได้นะครับ และเมื่อมันล่มเนี่ยมันไม่ได้กระทบแค่บริษัทใดบริษัทหนึ่งนะครับ แต่มันสั่นสะเทือนไปทั้งโลกดิจิตอล ซึ่งนี่คือจุดเริ่มต้นของวิกฤตศรัทธาครั้งใหญ่นะครับ ที่ทำให้ผู้นำด้านไอทีทั่วโลกต้องกลับมาทบทวนกลยุทธ์ของตัวเองครั้งสำคัญ คำถามที่เคยเป็นเรื่องไกลตัวอย่าง ควรที่จะวางระบบไว้ที่ไหนดีระหว่างบนคลาวด์กับการตั้งเซิร์ฟเวอร์ไว้ที่บริษัทเอง หรือที่เรียกว่า On-premise ก็กลับมาเป็นประเด็นถกเถียงที่ร้อนแรงที่สุดในทันที ซึ่งเมื่อเหตุการณ์เช่นนี้มันเกิดขึ้นนะครับ โลกของคนไอทีก็เหมือนถูกแบ่งออกเป็นสองฝั่ง ฝั่งแรกก็คือทีม On-premise นะครับ หรือการมีเซิร์ฟเวอร์เป็นของตัวเอง การทำแบบนี้เนี่ยเปรียบเสมือนการสร้างบ้านอยู่บนที่ดินของเราเองนะครับ เราเป็นเจ้าของทุกอย่าง เราควบคุมได้ทุกตารางนิ้ว ถ้าไฟดับเนี่ยเราก็แค่ไปเปิดเครื่องปั่นไฟสำรอง ถ้าแอร์เสียเราก็เรียกช่างแอร์มาซ่อม เรามีอำนาจเต็มที่ในการจัดการทุกอย่างด้วยตัวของเราเอง ข้อดีของการมีระบบเป็นของตัวเองก็คือการควบคุมนั่นเองนะครับ เพราะเมื่อเกิดปัญหาระบบล่มเหมือนที่ AWS เจอ ถ้าเรามีระบบ On-premise ทีม ไอ ที ของเราก็สามารถวิ่งเข้าไปที่ห้องเซิร์ฟเวอร์เพื่อแก้ไขปัญหาได้ทันที ไม่ต้องนั่งรออย่างเดียวดาย โดยที่ไม่รู้ว่าผู้ให้บริการจะแก้ปัญหาเสร็จเมื่อไหร่นะครับ แต่แน่นอนนะครับว่าการสร้างบ้านเองมันก็มีต้นทุนที่สูงริบลิ่ว ทั้งค่าฮาร์ดแวร์ ค่าพื้นที่ ค่าไฟ ค่าจ้างบุคลากรผู้เชี่ยวชาญมาดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ให้เรานึกภาพสตาร์ทอัพเล็กๆที่ต้องซื้อเซิร์ฟเวอร์ราคาหลายแสนบาท เมื่อเทียบกับการจ่ายค่าบริการคลาวด์แค่เดือนละไม่กี่พันบาทดูนะครับ มันแตกต่างกันอย่างมหาศาล แต่ในทางกลับกันนะครับฝั่งที่สนับสนุนคลาวด์ก็มองว่าแม้จะเกิดเหตุการณ์ระบบล่ม แต่มันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นนานๆครั้งนะครับ และโดยรวมแล้วเนี่ยการใช้บริการจากผู้ให้บริการรายใหญ่อย่าง AWS Microsoft หรือ Google Cloud ก็ยังปลอดภัยและคุ้มค่ากว่าอยู่ดี เพราะบริษัทเหล่านี้เนี่ยมีทีมวิศวกรระดับโลก มีเทคโนโลยีป้องกันความปลอดภัยที่ล้ำสมัย และมีสิ่งที่เรียกว่า redundancy นะครับ หรือระบบสำรองซ้อนกันหลายชั้นกระจายอยู่ทั่วโลก ถ้าศูนย์ข้อมูลแห่งหนึ่งในอเมริกาเกิดไฟไหม้ ระบบก็จะสลับไปทำงานที่ศูนย์ข้อมูลในยุโรปหรือเอเชียได้ทันทีโดยอัตโนมัติ หรือที่เราเรียกกันว่า failover นั่นเองนะครับ แต่สิ่งที่น่ากลัวในเหตุการณ์ AWS ล่มครั้งนี้ก็คือ ระบบอย่าง redundancy หลายชั้น มันยังล่มได้นะครับ มันทำให้ทุกคนเนี่ยต้องกลับมาตั้งคำถามนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับโครงสร้างที่ซับซ้อนเหล่านี้ มันเป็นความผิดพลาดของมนุษย์ หรือมันเป็นเพราะการโจมตีทางไซเบอร์ หรือเป็นเพราะระบบที่ใหญ่เกินไปจนไม่มีใครควบคุมได้อีกต่อไป เรื่องนี้มันไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดขึ้นนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อประมาณปีกว่าๆนะครับ เคยมีเหตุการณ์กับบริษัทความปลอดภัยไซเบอร์ชื่อดังอย่าง CrowdStrike ที่มีการอัปเดตซอฟต์แวร์ผิดพลาดเพียงครั้งเดียว ทำให้คอมพิวเตอร์ขององค์กรต่างๆทั่วโลกขึ้นจอฟ้าหรือ Blue Screen พร้อมกันจนกลายเป็นอัมพาตไปทั้งวัน เหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยตอกย้ำความจริงที่น่ากลัวว่าการรวมศูนย์เทคโนโลยีไว้ที่ผู้ให้บริการไม่กี่ราย มันก็เหมือนกับการเอาไข่ทุกฟองไปใส่ไว้ในตะกร้าใบเดียวกัน ต่อให้ตะกร้านั้นเนี่ยจะดูแข็งแกร่งแข็งแรงแค่ไหนนะครับ แต่ถ้ามันตกก็คือจบทุกอย่างเหมือนกันนะครับ ให้ลองจินตนาการดูนะครับ ถ้าบริการที่ล่มไปไม่ใช่แค่เว็บดูหนังฟังเพลง แต่เป็นระบบของธนาคารที่ทำให้เราไม่สามารถทำธุรกรรมทางการเงินได้ หรือเป็นระบบของโรงพยาบาลที่ทำให้แพทย์ไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลคนไข้ในภาวะฉุกเฉินได้ หรืออาจจะเป็นระบบควบคุมการจราจรทางอากาศนะครับ ความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยโอ้โหมันจะมหาศาลขนาดไหน ซึ่งนี่คือสิ่งที่เหล่าผู้บริหาร ซี อี โอ และคณะกรรมการบริษัทกำลังตั้งคำถามกับฝ่าย ไอ ที ของตัวเองอย่างหนักหน่วงในตอนนี้เลยนะครับ ว่ามันจะป้องกันไม่ให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้อย่างไงนะครับ และคำตอบก็คือ เราป้องกันมันโดยตรงไม่ได้นะครับ ถ้าเรายังฝากทุกอย่างไว้กับคนอื่น และในเรื่องนี้เนี่ยโลก ไอ ที มันก็มีทางออกอยู่แล้วนะครับ มันไม่ใช่หมายความว่าบริษัทต้องทำตัวเองเป็นแบบ On-premise ทั้งหมด ในโลกยุคใหม่เนี่ยคำตอบมันไม่ได้อยู่ที่การเลือกข้างใดข้างหนึ่งนะครับ ระหว่าง Cloud กับ On-premise แต่อยู่ที่การหาจุดสมดุลที่ลงตัวที่สุดสำหรับแต่ละองค์กร ซึ่งมันนำไปสู่สองแนวคิดที่กำลังได้รับความนิยมอย่างมากในปัจจุบัน แนวคิดแรกก็คือระบบ Multi-Cloud นั่นเองนะครับ มันคือกลยุทธ์อย่าใส่ไข่ไว้ในตะกร้าใบเดียวเวอร์ชันอัปเกรด แทนที่จะใช้บริการคลาวด์จาก AWS เพียงเจ้าเดียว ก็เลือกที่จะกระจายการใช้งานไปยังผู้ให้บริการรายอื่นด้วย เช่น ใช้บริการบางส่วนของ AWS บางส่วนของ Microsoft และบางส่วนของ Google ดังนั้นหากวันหนึ่ง AWS เกิดล่มขึ้นมาอีก บริษัทก็ยังสามารถสลับไปใช้บริการของ Microsoft หรือ Google เพื่อให้ธุรกิจดำเนินต่อไปได้นะครับ แม้มันอาจจะไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ดีกว่าการที่ทุกอย่างต้องหยุดชะงักลงโดยสิ้นเชิง มันคือการสร้างทางหนีทีไล่ให้กับตัวเองนั่นเองนะครับ สำหรับแนวคิดที่สองก็คือรูปแบบของ Hybrid Cloud มันคือการผสมผสานข้อดีของทั้งสองโลกระหว่าง On-premise และ Cloud เข้าไว้ด้วยกัน บริษัทอาจจะเลือกระบบที่สำคัญที่สุด หรือข้อมูลที่เป็นความลับสุดยอดขององค์กร เก็บไว้ในเซิร์ฟเวอร์ของตัวเองที่สามารถควบคุมได้เต็มที่นะครับ หรือว่าเก็บไว้ใน On-premise ในขณะเดียวกันก็ใช้บริการคลาวด์สำหรับระบบอื่นๆที่ต้องการความยืดหยุ่นสูง หรือต้องรองรับผู้ใช้งานจำนวนมาก เช่น เว็บไซต์ หน้าร้าน หรือแอปพลิเคชันสำหรับลูกค้าทั่วไปนะครับ วิธีนี้เนี่ยทำให้บริษัทได้ทั้งการควบคุมในส่วนที่สำคัญที่สุด และความยืดหยุ่นของในส่วนที่เหลือได้นะครับ แน่นอนว่าการทำ Multi-Cloud หรือ Hybrid Cloud เนี่ยมันมีความซับซ้อนและอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้น แต่หลังจากเหตุการณ์ AWS ล่มในครั้งนี้เนี่ยหลายบริษัทก็เริ่มมองนะครับว่ามันไม่ใช่ค่าใช้จ่ายนะครับ แต่มันเป็นค่าประกันความเสี่ยงที่จำเป็นต้องจ่าย เพื่อแลกกับการที่ธุรกิจจะไม่ต้องหยุดชะงักในวันที่เลวร้ายที่สุดอีกต่อไป สำหรับ Amazon เองนะครับ หลังจากนี้เนี่ยพวกเขาก็ต้องเผชิญกับบททดสอบครั้งใหญ่นะครับ ทั้งคำถามจากลูกค้าทั่วโลกถึงสาเหตุที่แท้จริงของปัญหา ทั้งผลกระทบทางกฎหมายและการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายจากบริษัทที่ได้รับผลกระทบ และที่สำคัญที่สุดก็คือความเชื่อมั่นที่สั่นคลอนไปอย่างรุนแรง เหตุการณ์ในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมจึงเป็นมากกว่าแค่ข่าวเทคโนโลยีนะครับ แต่มันคือบทเรียนครั้งสำคัญนะครับ ที่มันสอนให้เรารู้ว่ามันไม่มีเทคโนโลยีใดที่มันสมบูรณ์แบบ และการพึ่งพาสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากเกินไปมันย่อมมีความเสี่ยงเสมอ อนาคตของการวางโครงสร้างพื้นฐานทางเทคโนโลยีมันไม่ใช่การเลือกทางใดทางหนึ่งนะครับ แต่เป็นการออกแบบสถาปัตยกรรมที่มันยืดหยุ่นและพร้อมรับมือกับความไม่แน่นอนได้ตลอดเวลา เพราะในโลกที่ทุกอย่างมันหมุนไปอย่างรวดเร็วเนี่ย ผู้ที่อยู่รอดไม่ใช่ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับ แต่คือผู้ที่ปรับตัวได้ดีที่สุดต่างหากนั่นเองครับผม สำหรับเรื่องราวของ AWS Cloud ล่มใน อี พี นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับพอดแคสต์ใน อี พี นี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจาก TechCrunch Gartner Statista และ AWS สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจ เทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ ไลน์ แอดที่ แอท ธราดล แอท ที เอช เอ อาร์ เอ ดี เอช โอ แอล สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ผมก็จะส่งสาระดีๆ พอดแคสต์ดีๆ ให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับ สำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผม สวัสดีครับ